สวัสดีครับเราจะมาคุยกันเรื่องคุณนายตื่นสายแพรเซี่ยงไฮ้แพรจัมโบ้คุณนายแหวนเพชรวันนี้เรามาเคลียร์จบหมดที่นี่นะครับหรือคุณนายดอกลาโอ้โหเราก็มีหมดทุกสีสันเลยครับนี่ครับทุ่งของเราก็เป็นประมาณนี้ครับใครเห็นใครก็ตอนแรกนะครับปลูกไปเนี่ยเขาหาว่าบ้ากันทุกคนครับว่าปลูกอะไรเยอะขนาดนี้นะครับแต่มันดีทางใจนะครับสำหรับสายคนที่ชอบดอกไม้เหมือนผมหน้าตาไม่ดีอย่างเรานะผมนี่หน้าตาไม่ดีแต่หลายคนที่เข้ามาดูครับคนซื้อไปนี่เชื่อแน่ครับว่าหน้าตาดีทุกคนยกเว้นผม <laughs> นะครับก็ตรงนี้ครับเราชอบดอกไม้นะครับใครที่ชอบดอกไม้นี่ครับเรามีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายสีเลยทีเดียวนะครับจะให้เห็นนี่ครับข้างหน้าที่เห็นอยู่นี่ครับก็คือคุณนายตื่นสายนะครับเนี่ยแม่กำลังนั่งดาย่าอยู่นะครับ คุณนายตื่นสายเนี่ยนะครับเป็นดอกชั้นเดียวแต่มีมากกว่า30กว่าสีนะครับที่สวนเราส่วนแพรเซี่ยงไฮ้นะครับมี20กว่าสีแหมสีโดดเด่นก็เยอะครับนะนี่ฮะอันนี้ก็เป็นคุณนายตื่นสายนะครับสีเหลืองเห็นไหมครับใครชอบสีเหลืองนี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับการปลูกคุณนายตื่นสายนะครับก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับบางคนบอกเอานายหัวฉันปลูกไปเนี่ยมันขึ้นเชื้อราทำให้รากเน่าโคนเน่าอ๋อไม่จริงครับตรงนี้นะครับการันตีได้ครับว่าเชื้อราไม่มายุ่งแน่นอนนะครับตรงนี้ครับการที่รากเน่าโคนเน่านะครับเนื่องจากว่าคุณให้น้ำที่เยอะเกินไปนะครับเพราะว่าคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำเยอะยกเว้นแพรเซี่ยงไฮ้ครับเขาชอบน้ำเยอะคุณนายตื่นสายเนี่ยดอกชั้นเดียวแบบนี้ครับแล้วจะเป็นใบมุนๆอย่างนี้เขาเรียกคุณนายตื่นสายนะครับแต่ถ้าเป็นใบแหลมๆยาวๆออกมาแล้วดอกเป็นชั้นๆตัวนั้นก็เรียก สาวเชียงใหม่หรือไม่ก็ อะไรนะแพรเซี่ยงไฮ้นะครับที่เขาเรียกกันตรงนี้นะครับเราก็สับสนกันเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่รู้ครับแยกแยะไม่ออกนะฮะว่าอะไรเป็นอะไรครับเรียกคุณนายตื่นสายอย่างเดียวเลยแต่ตอนนี้เรารู้แล้วครับว่าอันไหนต้องเรียกสายพันธุ์อะไรต้องเรียกชื่อว่ายังไงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นได้เรียกชื่อที่ถูกต้องนะครับเวลาสั่งไปเนี่ยบอกนายหัวสั่งคุณนายตื่นสายเอาแต่ใจอยากได้แพรเซี่ยงไฮ้นะครับแต่ว่าเราไม่เข้าใจว่าแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายหลายครั้งนะครับผมได้ถามว่าเอาคุณนายตื่นสายนี่จะเอาดอกชั้นเดียวหรือดอกซ้อนนะครับคนที่รู้แล้วบอกเอ้าคุณนายตื่นสายมันก็ต้องดอกชั้นเดียวสิถ้าดอกซ้อนเป็นแพรเซี่ยงไฮ้เอาผมกลับโดนมาอีกนะครับ1ดอก <laughs> นะครับก็นะทำความเข้าใจกันแล้วนะครับก็การดูแลครับนะคุณนายตื่นสายเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำเยอะนะครับในช่วงปลูกใหม่ๆน้ำเยอะได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเวลาเขาผ่านไปสัก20กว่าวันแล้วเนี่ยคุณรดน้ำแบบพรมๆให้ดินมันชุ่มเอาก็พอนะครับไม่ต้องให้มันแฉะหรือน้ำเยอะเกินไปนะครับเพราะเขาจะยุบตายโคนเน่าได้นะบางคนบอกอ๋อซื้อไปแล้วนายหัวฉันซื้อที่อื่นมาหรือซื้อของนายหัวก็แล้วแต่ ฉันนะกิ่งมันอวบมันสวยมากเลยในหัวมันเริ่มออกดอกแต่ทำไมโคนมันยุบตายนั่นแหละครับเป็นเพราะน้ำมันเยอะครับคุณให้น้ำเยอะเกินไปนะครับถ้าหากคุณเห็นต้นเริ่มอวบเริ่มสวยครับ พอเผาน้ำนะฮะพอเผาน้ำก็รดแค่ผ่านๆเอาก็พอนะเพื่อที่จะให้ โคนเราเนี่ยไม่เน่าตายครับ คุณนายตื่นสายนะครับถ้าหากว่าอยู่ในลักษณะของแห้งแล้งเนี่ยไม่เป็นไรเนี่ยแม่ก็นั่งมองไปครับว่าเอ๊ะทำอะไรวะทำอะไร <laughs> แม่เป็นคนบริหารจัดการนะครับกับส่วนนี้นะครับดูแลหญ้าดูแลอะไรอย่างดีเลยนะครับก็ให้เราได้ชมความงามขนาดนี้นะครับเอาต่อ ก็คือว่า ทำอย่างนี้ครับก็คือว่าถ้าหากว่าเห็นว่าต้นนะครับอวบใหญ่แล้วเนี่ยพอน้ำนะน้ำอย่าไปลดเยอะถ้าเราลดเยอะนะครับมันจะยุบตายมาจากโคนนะครับเนื่องจากว่าเขาคายน้ำไม่ทันพอคายน้ำไม่ทันนะครับก็เน่าตายนี่เหตุผลนะครับแต่แพรเซี่ยงไฮ้ตามที่เห็นนี่ครับดอกสีแดงเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแพรเซี่ยงไฮ้คุณให้น้ำไปเลยครับเต็มที่ครับให้ฉ่ำไปเลยครับ นะมันไม่ตายครับ มันไม่ตายมันชอบน้ำครับแพรเซี่ยงไฮ้คุณรดไปเลยครับแต่อย่าให้น้ำขังก็แล้วกันนะถ้าน้ำเยอะก็ ใบจะร่วงอีกนะครับเนี่ยเราต้องดูดีๆครับว่าให้น้ำแบบพอเหมาะนะครับเพราะว่า ดอกไม้แบบนี้เนี่ยเขาไม่ชอบน้ำสักเท่าไหร่นะครับยิ่งปลูกหน้าแล้งนะครับหน้าหนาวเนี่ยเขายิ่งชอบแต่หน้าฝนนะครับถ้าฝนตกวันนี้ครับเรางดไปเลยครับ2วันอย่างนี้เขาไม่ตายแน่นอนครับปลูกได้ทุกหน้าครับแล้วดอกออกตลอดปีตลอดชาตินะ <laughs> ก็ สามารถที่จะดูแลกันได้นะครับการดูแลดอกไม้ชนิดนี้ไม่ยากเลยทีเดียวนะครับเราก็มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายนะครับใครที่สนใจกิ่งพันธุ์นะครับก็กิ้งกังมาได้นะครับกิโลละ100บาทนะครับค่าจัดส่งเนี่ยก็เริ่มต้นที่50บาทนะครับเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะตอนนี้บานเต็มทุ่งแล้วนะครับเริ่มบานแล้วเนี่ยยังบานไม่เต็มที่นะครับตอนที่เรามาถ่ายทำเนี่ยก็ยังออกไม่ค่อย สักเท่าไหร่นะครับสำหรับแพรเซี่ยงไฮ้นะต้องผ่านไปสักหน่อยหนึ่งก่อนครับแต่ใครมาช่วงนี้ครับการันตีว่าสวยแน่นอนครับที่สวนของเราสวนของเรามีทั้งหมด2ที่ครับมีทั้งเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็โคราชบ้านเรานะ เราก็อยากดูอยากได้แบบนี้ครับก็ซื้อไปเลยครับหรือใครอยากจะรู้วิธีการปลูกนะครับกดติดตามผมไว้ครับแล้วผมจะบอกทุกขั้นตอนนะครับ ในการปลูกนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาผมลงคลิปไปนี่ทุกคนจะได้เห็นถึงความงามของดอกไม้ชนิดนี้นะครับใครที่สนใจนะครับปลูกคุณนายตื่นสายหรือต้นไม้ชนิดอื่นนะครับผมจะบอกวิธีการปลูกไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรานั้นคุกคีกับดอกไม้และต้นไม้ครับอยากให้ทุกคนนั้นสวยทุกพื้นที่ครับดูดีทุกตำบล นะจะได้บ้านคุณเนี่ยเป็นบ้านหนึ่งครับที่ทุกคนนั้นต้องหันมามองเพราะต้นไม้ของคุณนั้นปลูกสวยแล้วก็ดูแล้วไม่เหมือนใครนะครับเพราะบ้านอื่นนี่ก็ปลูกได้ระยะสั้นๆแต่ของคุณเนี่ยได้ระยะยาวๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ